ห้า ผักบำรุงไตชะลอไตเสื่อม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำ ห้า ผักบำรุงไตชะลอไตเสื่อม หนึ่งเลยนะคะกะหล่ำปลีค่ะ จัดเป็นผักที่โพแทสเซียมต่ำนะคะ ไม่เพิ่มภาระให้กับไต มีวิตามินซีและไฟเบอร์ที่สูงนะคะ ที่จะช่วยดูแลระบบขับถ่ายของเรา มีสารพิวรีนที่ต่ำด้วย ดังนั้นโรคไตนะคะที่มีเกาต์ร่วมด้วยกะหล่ำปลีแนะนำเลยค่ะ สอง บวบนะคะก็จะมีกากใยไฟเบอร์ที่ไม่ละลายในน้ำอยู่เยอะ จึงช่วยดักจับแล้วก็เจือจางนะคะ สารพิษที่ตกค้างในร่างกายได้ แถมยังช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายทำให้ลดอาการท้องผูกได้ด้วยค่ะ สาม หอมใหญ่นะคะก็จะมีสารโพสตาแกลนตินที่ช่วยลดความหนืดของเลือด และมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตด้วยค่ะ สี่ ผักกาดขาวกากใยไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มนานลดและป้องกันภาวะท้องผูกได้ดีค่ะ และ ห้า กระเทียมนะคะ แนะนำเป็นกระเทียมสดเท่านั้น กระเทียมนะคะก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ และมีสารต้านการอักเสบด้วยค่ะ เรานำไปปรุงหรือใส่ในอาหาร เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติในอาหารได้นะคะ นอกจากการเลือกการทานอาหารแล้วนะคะ ถ้าเรามีตัวช่วยในการดูแลไตก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ เลยอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ยูมินะคะ เป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกา มีส่วนประกอบหลักก็คือฟูคอยแดนค่ะ ซึ่งสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก มีการศึกษานะคะวิจัยว่ามีส่วนช่วยต้านการอักเสบ และฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาทำงานได้ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ช่วยบำรุงดูแลไตที่น่าสนใจ หากใครนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยูมิ หรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมด้านสุขภาพนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย ยินดีให้คำแนะนำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ